รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย โตโยต้า อาราลี่ พี่ต้าทำอะไรอยู่อะคะ ดูอะไรอยู่เอ่ย
ข้าวหมูหยอง
เอ๊ะไหนขอพี่ใจดูหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่หมูหยองนี่คะ
มันเป็นหมูหยองค่ะ ขนมันหยิกๆแล้วก็สีน้ำตาลด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ใจขออิบไว้ก่อนนะคะ เรามาสวัสดีคุณผู้ชมกันแป๊บหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะ พบกับพี่เซและน้องพิต้าในรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกัน โอเค กลับมาเข้าเรื่องของเราก่อน หมูอันเนี้ยนะคะ มันเป็นหมูพันธุ์แมงกาลิซ่า ซึ่งมันไม่เหมือนกับหมูอุดอุดที่เรากินกันที่เขาใช้มาทำเป็นหมูหยองอะค่ะ ซึ่งปกติเขาก็จะใช้ส่วนเนื้อของมันค่ะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆ
แล้วหมูชิ้นชิ้นเป็นหมูหยองได้เหรอคะ
ได้สิคะ งั้นพี่เซพาพิต้าไปดูดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค
เราอยู่ที่ไหนอะคะพี่เซ
ตอนนี้พี่เจพาพิต้ามาที่เยาวราชค่ะ และพิต้ารู้ไหมคะว่าทำไมพี่เจพาพิต้ามาที่เยาวราช
ไม่รู้
เพราะที่เยาวราชเนี่ยนะคะ ก็เป็นแหล่งรวมของร้านอาหารของกินของอร่อยขึ้นชื่อต่างๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นพวกแหล่งรวมของตระกูลหมูทั้งหลายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูแผ่นหมูหยอง หมูกรอบ หมูหวาน
แล้วร้านหมูหยองอยู่ไหนอะคะ
อ่าอยากไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามพี่เซมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เซจะพาไปเอง
ครับผมแต่งงานกับคนหน่อยครับ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมสีเขียวๆอย่างนี้ เขาเรียกว่าหยกค่ะ
หมูหยองอยู่ไหนอะคะพี่เซ
นี่ไงคะถึงแล้วร้านชินสแน็คไดเนสตี้ค่ะ ที่เปิดมาแล้วนานกว่า หกสิบ ปี และที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งรวมของหมูทุกประเภทเลยค่ะ และนี่ค่ะ อะไรเอ่ย
หมูหยอง
ต้าตามหาอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมและพี่ต้าอยากชิมหมูหยองหรือว่าหมูแผ่นของเราวันนี้ไหมคะ
อยากชิมหมูหยอง
อยากชิมหมูหยองนะงั้นเดี๋ยวเราไปขอเขาชิมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
อร่อยไหมคะพี่ต้า
อร่อยค่ะ
งั้นพี่ต้าอยากรู้ไหมคะว่าก่อนที่มันจะมาเป็นหมูหยองอย่างเงี้ยขั้นตอนมันเป็นยังไง
อยากค่ะ
งั้นเราไปดูการทำหมูหยองของเขาที่นี่กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะพี่ต้าเราจะมาดูขั้นตอนแรกของการทำหมูหยองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เขาก็ได้ต้มหมูไว้ในหม้อใหญ่เลย ใช่ไหมจนหมูสุกใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะกว่าหมูจะสุก
สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
สองชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วเหล็กนี้ไว้ทำอะไรอะคะ
ค่ะ เอาไว้สับหมูนะคะ จะได้ดูว่ามันสุกหรือไม่สุกค่ะ ถ้ามันสับเข้าก็แสดงว่ามันสุกค่ะ
ต้องต้มเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ วันหนึ่งแปดสิบโลค่ะ
อืมแล้วก็เป็นเนื้อล้วนๆเลยนะคะ
อ่า เนื้อล้วนๆ เนื้อสะโพกค่ะ เนื้ออย่างอื่นใช้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะไม่เป็นเส้น
อย่างนี้กินได้เลยไหมคะ
กินแต่มันจืดๆนะคะ มันยังไม่ได้ปรุงรสหมูหยองลงไป
ให้พี่ต้าชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
เดี๋ยวจะปรุงเนื้อหมูตอนไหนอะคะ
ก็ต้องเอาไปเอาไปตีให้มันแตกก่อนแล้วก็มาฉีกค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ
เครื่องนี้ไว้ทำอะไรคะ
ไว้ตีหมูค่ะ
แล้วก็เห็นไหมคะที่เราต้มออกมาเมื่อกี้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะคราวนี้พอลงเครื่องปุ๊บมันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆกันละค่ะ และที่เป็นก้อนๆอย่างนี้ต้องทำยังไงอะคะ
ถ้าก้อนใหญ่เราก็มันพอฉีกได้เราก็ฉีกเอา
งั้นเดี๋ยวหนูขอช่วยฉีกนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้ามันเป็นก้อนอย่างนี้เราถึงค่อยฉีกออกใช่ไหมคะ
เออเป็นก้อนอย่างนี้ค่อยเขี่ยออก
เออ
เอามือข้างหนึ่งอยู่อย่างนี้เออ
อ่า
ทำอย่างเงี้ย
บอกมัน
เออ
มันร้อนค่ะ
<laughs> ไม่ เรา เราเอามือจับไว้อย่างนี้เฉยๆ เราไม่ต้องอันนั้น ไม่ร้อนแล้ว มันเย็นแล้ว เออ
เป่าพัดลม
<laughs>
หลังจากที่เราฉีกหมูเสร็จใช่ไหมคะ ขั้นตอนนี้ก็คือการปรุงรสหมูหยองของเรานั่นเองค่ะ เครื่องปรุงรสที่ใช้นะคะ ก็คือซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลค่ะ ไม่มีน้ำมันเป็นส่วนผสมเลย และใช้เวลาคั่วนานไหมคะ
สองชั่วโมงกว่าค่ะ สองชั่วโมงกว่าพอเราคั่วไปเรื่อยๆสองชั่วโมงกว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะสองชั่วโมงกว่าๆประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นหยองๆแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว อืม พี่ต้ารู้ไหมคะว่าทำไมคนเขาถึงคิดที่จะทำหมูหยองขึ้นมา
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าเป็นการถนอมอาหารที่ดีที่สุดหนึ่งวิธีเลยค่ะ หมูหยองสามารถเก็บไว้ในตู้เย็น ถ้าเก็บในตู้เย็นดีๆนะคะ ก็อย่างน้อยหกเดือนเลยค่ะ แต่ที่เรารอเคี่ยวเนี่ยหมูหยองเราคงได้เยอะแยะมากมายเลยพี่ต้าจะเอาหมูหยองไปทำอะไรกันดีอะคะวันนี้
เอาไปทำขนมปังหมูหยอง
มีเมนู โอ้โหยขนมปังหมูหยองพี่เซชอบทานมากเลยค่ะพี่ต้าก็ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรารอเอาหมูหยองสดๆของเราไปทำขนมปังหมูหยองกันเลยดีกว่านะคะ
ดีค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
เชฟน้อยฉันคิด
หมูหยองทำสดๆใหม่ๆน่าทานมากๆเลยค่ะ
ลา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 
ช่วงหน้ามาช่วยพี่เซและน้องพิตต้าทำขนมปังหมูหยองกันนะคะ
อยากให้คุณลองดูเชฟ น้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่า